เข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจของเรานะครับ จุดประสงค์นะครับ ต้องการที่จะทำให้ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเพจของเราเนี่ย สามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับ ก็หมุดหมายของเราคือ 2030 นะ ตอนนี้ปี 2020 นะครับ ก็ประมาณ 1 ทศวรรษนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยเนาะนะครับ บอกจุดประสงค์ไปละ นะครับ ก็เพจของเราเนี่ยก็ตอนนี้มีคนติดตามก็ประมาณสัก 960,000 970,000 นะ ก็เกือบ โทษที 90,000 นะครับ เกือบแสนละนะครับ ก็ ยังไงก็ขอบพระคุณมาก ถ้าช่วยกันกดไลค์กดแชร์เนี่ย ก็จะขอบคุณมากเลยนะ ผมก็จะมีกำลังใจ ผมคือนายแว่นลงทุนนะครับ ก็จะมีกำลังใจเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้ฝนตกนะ ผมก็นึกครึ้มนะ ก็อยากจะมารีวิวหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าสหโมเสกนะครับ หุ้นสหโมเสกนะ ก็ผมปกติผมจะชอบหุ้น ประมาณหุ้น turnaround นะครับ ซึ่งสหโมเสกก็ดู แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าให้ไปซื้อเอาตอนนี้นะครับ ลองดูเว็บไซต์เขาหน่อยก็ได้นะ ไม่ได้ไปซื้อตอนนี้นะ เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยกว่าเขาจะ turnaround เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับ สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยผมบอกประเด็นเลยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ อันนี้จะปิดยังไง ไม่เป็นไร พักไปโอเคนะครับ ก็หุ้นตัวนี้ก็จะทำเกี่ยวกับกระเบื้องนะครับ กระเบื้องยี่ห้อดูราเกรสนะ ดูราเกรสนะ ก็สิ่งที่ผมสนใจเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้คือประเด็นแรกเลยก็คือ กระเบื้องเนี่ย อาจจะต้องใช้เยอะนะครับ ในช่วงที่ผมเห็นตอนนี้ หลายประเทศน้ำท่วมนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการจะใช้กระเบื้องเนี่ยมันต้องกลับมานะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ลองมาดูนะครับ ปีที่เขากำไรก็คือปี 2559 นะครับ ปีเนี้ย รายได้เขาประมาณ 3,000 ล้านนะ นอกนั้นเนี่ยพอรายได้ที่ต่ำกว่าประมาณ 2,009 เนี่ยเขาจะขาดทุนตลอดเลยนะ หมายความว่าไงครับ หมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่ การเผากระเบื้องเนี่ย ถ้าเผาได้ปริมาณเนี่ยมันจะ break even นะครับ เพราะว่าค่าแก๊ส เตาเผา การเปิดเตาเผา การ operate เตาเผานะ ผมคิดว่ามีส่วนนะ แต่ว่าพอเรามาดูครึ่งปีเนี่ย มันทำได้ประมาณสัก 1,000 ล้านละนะ ก็หมายความว่า โอกาสเป็นไปได้น้อยมากนะ ที่ปีนี้ <laughs> จะทำได้ 3,000 นะ เพราะว่าแต่ก็มีโอกาสนะ ก็เป็นไปได้ แต่ครึ่งปี ก็อาจจะถ้าปีไตรมาสละ 500 เนี่ยก็อาจจะได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ เราก็ต้องไปดูรายละเอียดนะ ไม่ใช่เราคิดแค่นี้ก็จบไม่ใช่ ก็คือเราต้องไปดูว่า ในรายละเอียดมันคืออะไรนะครับ ก็คือหมายความว่าในรายละเอียดของแต่ละ แต่ละเวลาช่วงเวลาละค่าแก๊สค่า การ operate เตาเผาแล้วก็เงินเดือนพนักงานหรืออะไรเงี้ยปัจจัยหลากหลายนะแล้วก็การแข่งขันในตลาดกระเบื้องด้วยว่าตอนนี้กระเบื้องราคาเป็นยังไงอันนี้เพื่อนๆต้องไปสืบเอา นะครับผมก็ให้ประเด็นเอาไว้นะเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ตามโมเสกอุตสาหกรรมนะเรามาดูผมก็จะชอบเปิดรายงานการประชุมโทษที เขาเรียกว่าอะไร รายงานประจำปี ของบริษัทนะครับขึ้นมาอ่านนะ ก็จะได้ดูรู้ความเป็นไปอันนี้ของปี62นะครับปี62ทั้งปีนะ ก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวผมข้ามไปเอาส่วนที่สำคัญ นะครับ ข้อมูลเบื้องต้น นะครับตอนนี้สินทรัพย์ก็อยู่ราวๆสัก 3,000 นะครับ 3,000 ล้านนะ แล้วก็จำนวนหุ้นก็มีอยู่837 ล้านหุ้นนะครับ ขาดทุนนะครับยังขาดทุนอยู่ โดยทุกอย่างดูขาดทุนหมดแหละนะถ้าเราจะเล่นหุ้น turnaround ก็เป็นแบบนี้แหละนะ ทีนี้ลักษณะประกอบธุรกิจเขาเนี่ยก็จะมีกระเบื้องโมเสก UMI นะครับบริษัทได้ เลิกผลิตแล้วนะแต่ว่าซื้อมาเพื่อจัดจำหน่ายนะครับอาจจะไม่คุ้มหรืออะไรก็ตามแล้วก็จะมียี่ห้อดูราเกรสนะครับ มีทั้งปูพื้นและบุผนังนะครับแล้วก็กระเบื้องปูพื้น ยี่ห้อหนึ่งนะครับก็ถ้าพูดถึงกระเบื้องเนี่ยก็จะมี DCC Dynasty Ceramic COTTO นะครับที่ COTTO เนี่ยผมมีรีวิวเอาไว้ในคอร์สหุ้นออนไลน์ของผมนะครับซึ่งถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูคอร์สนิดนึงนะครับเผื่อมีท่านใดสนใจนะก็คอร์สหุ้นออนไลน์ผมก็จะเป็น คอร์ส333นะครับก็3คอร์สนะมีถอดรหัสอ่านงบการเงินฉบับจับมือทำเฟ้นหาหุ้นเติบโตเรื่องงบการเงินแล้วก็ สร้างพอร์ตเงินล้านด้วยเติบโตนะเดี๋ยวเรามาดูเราต่อดีกว่า ก็3-4ตัวเนี่ยนะก็ลองไปเลือกเอาจริงๆมันดีทุกตัวโดยเฉพาะ DCC เนี่ยตอนนี้กำลังดีเลยนะครับ Dynasty Ceramic นี่ก็จะเป็นรายได้ของกลุ่มบริษัทว่าเขามีรายได้มาจากทางไหนบ้างโครงสร้างรายได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องดูนะครับ ก็มีรายได้จากบริษัทอะไรนะอันนี้ก็จะแตก breakdown ออกมาเลย นะครับปัจจัยความเสี่ยงของกิจการเป็นยังไงเรามาดูข้ามๆไปบ้างนะครับ ผมจะรีวิวเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็จริงๆผมก็จะเอาไว้กลับมาย้อนดูเองด้วยนะว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นผมสนใจหุ้นตัวนี้แต่ผมบอก ไว้ก่อนนะครับว่า ไม่ได้บอกให้ซื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูแล้วธุรกิจยังไม่ดีนะครับยังไม่ดีแต่ผมเองก็ไม่ได้ซื้อนะครับ คือเราแค่ศึกษาไว้อันนี้ก็จะบอกว่ากรรมการ เป็นยังไงนะครับประวัติความเป็นมาของกรรมการแต่ละท่านเข้าไปอ่านได้เลยนะ ค่าตอบแทนผู้บริหารนะผมจะให้ดูส่วนที่สำคัญนะครับผมก็ไล่ดูไปเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะครับ ส่วนประเด็นเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะว่าทำไมผมถึงสนใจหุ้นตัวนี้นะครับลองไปทำการบ้านกันต่อ ผลการดำเนินงานมาดูนะครับ มีรายได้จากการขายเนี่ย ปี61 2,003 ปี62 2,004 ต้นทุน 1,800 พอๆกันเลยนะลดลงด้วยซ้ำแสดงว่า บริษัทเริ่มมีการควบคุมต้นทุนแบบนี้มันจะดีมากผมจะพูดแต่ประเด็นที่เอาไปใช้กันแล้วกันเนาะไม่เน้นตัวหุ้นคือเน้นวิธีการนะครับถ้าหุ้นตัวไหนที่มีเรื่องประเด็นในการลดต้นทุนเนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลแต่ว่าถ้าอนาคต รายได้กลับมานะครับตัวรายได้เนี่ยมันจะสะท้อนการเติบโตของอุตสาหกรรมถ้ารายได้เติบโตแสดงว่าอุตสาหกรรมเริ่มกลับมาดี นะครับในขณะที่ต้นทุนเขาควบคุมได้เนี่ย อันเนี้ย กำไรมันจะดีขึ้นนะครับก็ดูจากกำไรขั้นต้นก็ดีขึ้นนะครับจาก500ล้านเป็น540นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังขาดทุนอยู่นะแต่ขาดทุนน้อยลงนะครับ ฐานะทางการเงินก็เราก็ดูไปแล้วนะว่าตอนนี้เขามีอะไรบ้างมีสินทรัพย์หมุนเวียนสินทรัพย์หมุนเวียนของบริษัทกระเบื้องส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นสินค้าคงคลังนะครับคือสินทรัพย์ที่รอขายนะครับ แล้วก็มีสินทรัพย์ถาวรก็เป็นพวกที่ดินนะครับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอื่นก็อาจจะเป็นอะไรสักอย่างคอมพิวเตอร์หรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะต้องไปเจาะรายละเอียดอีกที หนี้สินนะครับก็หนี้สินหมุนเวียน หนี้สินไม่หมุนเวียน422ล้านหนี้สินหมุนเวียนแล้วก็อาจจะต้องไปแยกว่ามันเป็น เจ้าหนี้การค้าไหมถ้าเป็นเจ้าหนี้การค้าเนี่ยก็ ไม่มีดอกเบี้ยไงใช่ไหมอันนี้เป็นหน้าที่เรานะที่เราต้องไปทำนะครับไม่ใช่หน้าที่ของใครเลยนะเราจะต้องทำการบ้านด้วยตัวเราเองนะครับ ดูในส่วนผู้ถือหุ้นอะไรต่างๆก็อธิบายกระแสเงินสด สิ่งที่ผมชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับคือกระแสเงินสดค่อนข้างดีนะครับกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ย182ล้านนะในขณะที่ขาดทุนเนี่ย หมายความว่าไงครับหมายความว่าเขาขายของแล้วเก็บเงินได้ไงครับนะครับเดี๋ยวเรามาดู อาจจะข้ามไปข้ามมาบ้างนะครับเพื่อที่อธิบายให้มันครอบคลุมนะเรามาดูว่าเนี่ยกระแสเงินสดของครึ่งปี63เนี่ยทำได้200กว่าล้านนะในขณะที่ Market Cap เขาเนี่ยก็อยู่ที่ ถ้าดูทั้ง EV ด้วยนะอาจจะเฉพาะ Market Cap 500 กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับก็ผม ในมุมมองผมก็รู้สึกว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ราคาต่ำแต่ว่าถามว่าถูกไหมไม่ถูกนะครับเพราะว่า EV ได้ 25 เท่า นะครับก็คือยังอยู่ในช่วงที่ ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีของกิจการเขานะครับ เมื่อกี้เราถึงไหนละมาต่อนะ ปึ๊บอัตราส่วนสภาพคล่องอะไรก็เป็น ปัจจัยที่มีผลต่อการดำเนินงานในอนาคตนะเขาบอกว่าตอนนี้โควิด มันระบาดนะครับพอโควิดระบาดเนี่ยมันก็มีปัญหาเศรษฐกิจทำให้หนี้สินครัวเรือนสูงอะไรก็ว่าไปบาๆนะไปอ่านได้นะครับแต่ว่าสรุปแล้วก็คือ กิจการกระเบื้องเนี่ยตอนนี้กำลังมีปัญหาแต่ผมเชื่อว่ากิจการกระเบื้องเนี่ยตอนนี้รากหญ้าเริ่มฐานรากเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับเศรษฐกิจฐานรากนะครับ ซึ่งก็เราสังเกตจาก Dynasty Ceramic ที่เขาเริ่มดีขึ้นนะเพราะ Dynasty Ceramic กลุ่มลูกค้าเขาอาจจะเป็น ฐานรากนะครับแต่ในส่วนนี้เป็นดูราเกสเป็นอะไรก็อาจจะเป็นระดับกลางหน่อยนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นบอกงบแสดงฐานะทางการเงินไปดูรายละเอียดได้นะ มันผมเหมือนกับว่าผมเคยผมอ่านไปรอบนึงอ่ะมันจะมีประเด็นที่ผม อยากจะเจาะอีกนิดนึง จะหาเจอไหมนะ ก็ทำแบบ สดๆเลยนะ ดูแล้วน่าสนใจนะครับน่าสนใจแต่ว่าเราจะต้องศึกษาให้ลึกนะครับ นี่เขาบอกว่าปริมาณการผลิตกระเบื้องปูพื้นตอนนี้ 77% ของกำลังการผลิตนะ 77% ของกำลังการผลิตก็คือถือว่าผลิตเยอะนะครับผลิตค่อนข้างเยอะแต่ว่าในขณะที่ กระเบื้องบุผนังเนี่ยปริมาณการผลิต 23% เองนะครับ ก็เรียกว่าความนิยมในเรื่องของกระเบื้องบุผนังอาจจะไม่เยอะมากถ้าสมมุติว่าตรงนี้ตีตื้นกันขึ้นมาเนี่ยลองสังเกตดูนะ ว่าถ้ามันขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดว่า ก็จะน่าจะส่งผลกับยอดขายเขานะครับน่าจะส่งผลกับยอดขายก็ลองไปสังเกตดูก็เป็นจุดสังเกตอ่ะ เดี๋ยวผมจะแถมให้อีกนิดนึงเกี่ยวกับกราฟนะครับกราฟ ถ้าเราดูกราฟเนี่ยของสยามโมเสกอันนี้ผมใช้ของสยามชาร์ตนะครับ ผมจะใช้อยู่สองแหล่งก็คือสยามชาร์ตกับFinnomena Stock 10 Year นะผมอันนี้ขอดูของสยามชาร์ตนะครับเพราะว่าผมจะดูในเชิงกราฟที่ผมรู้สึกว่าสยามชาร์ตก็จะทำกราฟค่อนข้าง แบบดูง่ายกว่านะครับแต่ว่าคนอื่นแล้วแต่นะผมไม่ทราบนะคือการดูกราฟเนี่ยมันแล้วแต่คนนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ก็เราก็บอกได้เลยว่ามัน sideway นะครับเนี่ยชัดเจนเลยนะนี่เป็นกราฟ day ถ้าเราดูกราฟ week นะครับ โอ้ยิ่งชัดเจนว่ามัน sideway นะครับคือบางคนปุ๊บอยากซื้อปั๊บเลยอะแต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปอีกนานแค่ไหน มันเป็นปีนี้มันไม่ไหวแล้วเงินมันจมถูกไหมฮะ ถ้าเราดูกราฟมันเนี่ย ยิ่งชัดเลยนะแต่ว่าอยากให้สังเกตว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้เคยขึ้นเยอะมากนะแต่ว่าอันนี้รู้สึกจะก่อนแตกพานะครับเขามีแตกพามารอบหนึ่งนะแต่ก็ถ้าสมมติกลับไปที่เดิมเนี่ยกลับไปที่ ถ้าราคาแตกพาแล้วเนี่ยอาจจะประมาณสัก2 บาทกว่าตอนนี้มัน63 ตังค์มันก็ยังโอเคอยู่ดีนะยังเยอะอยู่ดีแต่ว่าการลงทุนในหุ้นพลิกฟื้น turnaround เนี่ย ถ้าพลาดนะครับคุณก็จะเจ็บตัวอย่างแน่นอนนะ ต้องพิจารณาให้ดีนะครับผมฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ ดูฟ้าผ่า ประเด็นมันยังไม่สุกงอมมากนะแล้วเดี๋ยวถ้าตัวเนี้ยมีอัปเดตอะไรผมก็อาจจะเอามาอัปเดตให้ได้ติดตามกันอีกนะครับ นะครับถ้าใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับคอร์สลงทุนก็เข้าไปดูในเพจได้เลยนะ ก็จะมี3คอร์สราคา333นะครับมีหลายคนถามผมว่าพี่แว่น คอร์สละ333บาทผมไม่ใช่3คอร์สนะครับก็ถามว่ามือใหม่เรียนได้ไหมเรียนได้เนี่ยลองดูบทเรียนนะครับเริ่มต้นอ่านงบการเงินนะมือเก่าเรียนได้ไหมโอ้ยิ่งดีเลยทบทวน บทการเรียนแล้วก็จริงๆผมก็จะมีกรณีศึกษาที่ค่อนข้างเชิงลึก case study หุ้นที่ผมทำผ่านมาก็อย่างเช่นซิงเกอร์ไทยรับประกันภัยต่อ นะครับ RCL อะไรเงี้ยซึ่งแต่ละตัวก็ มาช่วงหลังๆนี่ก็รู้สึก perform ค่อนข้างดีนะครับก็ลองดูนะครับใครสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้ยังรับสมัครเรื่อยๆแล้วก็ผมก็จะมีแถมหนังสือให้3เล่มนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ผมก็จะมีแถมหนังสือให้อีก3เล่มนะครับแล้วก็ เข้ากลุ่มคุยหุ้นด้วยนะมาพูดคุยกันแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเปิดพอร์ตนะเปิดพอร์ตผ่านนายแว่นลงทุนก็ได้ก็จะผ่านบล.คันทรี่กรุ๊ปนะครับซึ่งก็ จะได้โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะดูรายละเอียดทุกอย่างใต้ลิงก์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้อย่าลืมนะครับเราจะต้องมีอิสรภาพทางการเงินไปด้วยกันนะครับภายในปี 2030 นะครับ